หากมีปัญหากับการเคลื่อนย้ายของหนักๆที่ให้ดึงจนหมดแรงก็ไม่ขยับ เราขอแนะนำรอกสลิงมือหมุน BERALA ที่รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม โดดเด่นทั้งการลากจูงของหนักในแนวราบ หรือจะนำไปติดกับแท่นด้วยน็อตตามเสาหรือกำแพง เพื่อใช้ยกของในแนวดิ่งก็ยังได้ เหมาะกับช่างไม้ ช่างเหล็ก ช่างเครื่อง ช่างก่อสร้างที่ต้องเจอกับงานหนักๆ จะนำไปใช้ลากท่อนซุงในงานไม้ ยกชิ้นส่วน ซ่อมแซมยานยนต์ในโรงรถ ใช้งานในพื้นที่แคบ เช่นโรงเก็บของ หรือยกเครื่องจักรหนักๆ ในงานช่างหรือก่อสร้าง ก็ทำได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพ โดยโครงสร้างเหล็กที่แข็งแรงมาพร้อมสายสลิงยาว สิบ เมตร และหนาถึง สี่จุดห้า มิลลิเมตร จึงทนทานต่อน้ำหนัก และแรงเสียดทานได้ดีเยี่ยม มี gear case ที่ใช้ป้องกันการสัมผัสเฟือง ปลอดภัยในการใช้งาน ทั้งยังพกพาสะดวกแถมใช้งานง่าย เพียงดึงสลักลง ก็จะเป็นการปล่อยฟรีคันโยก เพื่อให้ดึงสลิงออกมาได้ เมื่อนำตะขอไปเกี่ยวแล้ว ให้ดึงสลักขึ้น เพื่อหมุนสลิงให้เข้าหาตัวได้ทันทีทำให้ของหนักเป็นร้อยกิโลลอยละล่องได้แบบสบายๆ รอกสลิงมือหมุน BERALA ที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุ่นแรง ทุ่นเวลาได้มากขนาดนี้ เราขายไปในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นฟรีค่าจัดส่งและเก็บเงินปลายทาง หากลูกค้าสนใจส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ